สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันในห้องน้ำนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเนาะจะเอาของที่เราพกมาแต่งหน้าที่ทะเลเนี่ยแหละค่ะ ก็ตอนนี้อยู่ในห้องน้ำชอบมากๆเลยทำวิดีโอในห้องน้ำเพราะว่ามันเสียงมันดังดีไม่ต้องตะโกนมากนะคะ เราจะมารีวิวตัวนี้ค่ะ มันก็คือCaribbean Cocktail นะคะ เป็น bubble bath นั่นแหละ ตัวนี้ซื้อมาจากร้านบูธ120 บาท เราใส่ไปประมาณ 25%นะคะ ก็จะบอกให้ว่าตอนแรกนึกว่าจะฟองไม่เยอะ ปรากฏว่าฟองเยอะมากจริง นี่ให้ดู ก็คือเทลงไปนะคะ แล้วก็เปิดน้ำทิ้งไว้ มันก็ขึ้นฟูอย่างเงี้ย ก็ถือว่าใช้ได้นะ ถ้าใช้ประมาณขวดหนึ่งแล้วว่าจะน่าจะโอเคกว่า ก็คือเขาบอกว่าการแช่ ใน การอาบน้ำโดยการแช่ bubble bath อ่ะ มันจะทำให้ผิวเราดูนุ่มชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวลองแล้วเดี๋ยวไปเมาส์ในอินสตาแกรมแล้วกันนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็มาเปิดถุงให้ทุกคนดูว่าเราพก makeup อะไรมาแต่งหน้าที่ทะเลนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดู makeup ก่อนแล้วกันนะคะ อันแรกเลยก็คือ เป็น ครีมกันแดดของวุฒิศักดิ์ก็ไฟอาจจะดูแบบเหลืองๆนิดนึงเพราะว่า ไฟมันเหลืองอะไฟในห้องน้ำอันนี้เป็น ครีมกันแดดแหละของวุฒิศักดิ์ที่เราเอามานะคะ ไม่ค่อยเน้นรองพื้นเพราะว่ามาทะเลอยากให้หน้ามันแบบเบาสบายที่สุดนะคะ ตัวต่อมาจะเป็นที่เขียนคิ้ว ตัวนี้จะเป็นของ K Palette ข้างหนึ่งจะเป็นแบบน้ำอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นแบบฝุ่นอะไรเงี้ย มันกันน้ำดีเวลาลงน้ำมันก็ทนนะเอาอยู่ อีกตัวหนึ่งมันก็เป็นของ Etude House ตัวเนี้ย จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นแบบ คือใช้มาตั้งนานหมดแล้วก็ซื้อใช้ใช้ซ้ำแหละไอ้สองตัวนี้นะ K Palette แล้วก็ Etude นะคะ ส่วนอันต่อมาที่เอามาเลยก็จะเป็น palette ของ V Cosmetic ค่ะ มันมีกระจกให้ด้วย แล้วก็มีแบบว่าไฮไลท์ มี blush แล้วก็มีตัว contour อยู่ในนี้นะคะ ก็ contour ของเขาก็มีทั้งแบบ shimmer แล้วก็ เนื้อ matte อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบพกง่ายแล้วก็เนื้อดีก็เลยเอาตัวนี้มานะคะ ส่วนตัวต่อมาก็จะเป็นมัสคาร่าของ ตัวนี้มันทนดีอ่ะ ของยี่ห้ออะไร ลืมอ่ะ Lash Color Express อะเป็นของญี่ปุ่นนี่มันเน้นยาวดี ก็เลยชอบทนด้วยกันน้ำดี ตัวต่อมาก็จะเป็นสเปรย์น้ำแร่ของ Etude อันนี้เป็นไซส์ทดลองอะไรเงี้ย อ่ะ ตัวต่อมาก็เป็นเหล็กดัดขนตา และก็เป็นตัว contour Wonder Stick ก็คือ contour แล้วก็ไฮไลท์ของ NYX ค่ะ ตัวนี้ราคาเราจำไม่ได้จริงๆ บางตัวก็จำได้ บางตัวก็จำไม่ได้ น่าจะราคาหลักร้อยแหละ ข้างหนึ่งก็จะเป็นแบบว่า ไฮไลท์อีกข้างหนึ่งก็เป็น contour เนาะ ก็คือกันแดดเสร็จแล้วเอาตัวนี้ลงเป็นไฮไลท์แล้วก็ contour เลย เพราะว่าถ้าไม่ลง ถ้าไม่แบบว่า ถ้าไม่ลงตัวนี้มันรู้สึกว่าหน้ามันขาวทั้งหน้าเลย อย่างตอนนี้หน้าจะขาวทั้งหน้าเลย เพราะว่าไม่ได้ปรับรูปหน้าอะไรเลย ใช้แต่กันแดดแล้วก็แป้งฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวต่อมาก็จะเป็นที่เขียนขอบตา ตัวเดิมของ Catrice แหละ Smoky Eye Pencil ตัวนี้นะคะ ก็จะมีแปรงแล้วก็มีที่เขียนขอบตาอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาล่ะตัวต่อมาก็จะเป็น lip เบอร์ lip cushion ของ Cathy Doll แหละก็คือมันทนดีแล้วเนื้อมันแบบมันดีมันชุ่มชื้นแล้วมันก็ทนนั่นแหละนะมันแบบเป็นสไตล์แบบ tint cushion ประมาณนี้มันติดทนดีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวต่อมาก็จะเป็นอายไลเนอร์นะอายไลเนอร์ เราเอาของ NYX มาเป็นตัวนี้ NYX Vivid Bright นะคะตัวเนี้ยก็คืออย่างวันนี้ก็ทาอยู่คือแบบมันมีความรู้สึกว่ามันไม่ต้องลงอายแชโดว์แบบฝุ่นเลยก็คือ เขียนขอบตาดำๆนิดนึงแล้วเอาตัวนี้กรีดทับลงไปเลยนะคะเวลาที่มันเซ็ตตัวใกล้แห้งเนี่ยมันสวยอ่ะมันแบบไม่รู้สิถ้าอยู่ในที่สว่างมันจะเห็นว่า มันสวยนะ <laughs> คือมันเรื่องไม่เยอะดีแล้วมันก็ทนดีอะไรเงี้ยก็เอามาสองสีสีม่วงแล้วก็สีเขียว แล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็นแป้งฝุ่นนะคะตัวนี้เป็นแป้งฝุ่นของ ศรีจันทร์แหละเป็นแป้งสำหรับผู้ชายแหละที่เขาออกแบบมาสำหรับผู้ชายอันนี้เป็นแป้งฝุ่นศรีจันทร์รุ่นดิสนีย์ก็คือรุ่น เขาเรียกว่าอะไรBeauty and the Beast หรืออะไร Beauty and the Beast หรืออะไรสักอย่างนี่แหละเป็นรุ่นของผู้ชายตัวนี้มันจะคุมมันได้ดีกว่าตัว Translucent นะคะอันนี้เขาให้มาน่าจะราคาน่าจะประมาณ350อ่ะมันคุมมันดีอะไรเงี้ยเติมระหว่างวันได้อะไรอย่างงี้เนาะ ใช้แล้วหน้านวลไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายใช้ผู้หญิงก็ใช้ได้ค่ะชอบตัวนี้ คือเวลาเมนมาน่าจะมันมากต้องใช้ตัวนี้นะโอเคตัวต่อมาก็จะเป็นของ NYX เหมือนกันอันนี้เป็นดินสอเขียนขอบตาแหละขอบตาล่างบนได้หมดเลยนะก็คือแบบไม่ต้องเหลาอะชอบแล้วมันก็แบบ คือแน่นอะทนดีบางทีแบบเราเบื่อการเขียนขอบตาแบบสีดำใช่ปะก็เอาสีชมพูกับสีแบบเขียวๆมาใช้อะไรอย่างเงี้ย ตัวต่อมานะคะก็เป็น lip tint อันนี้เป็นไฟแช็ก ไม่ได้สูบบุหรี่แต่ว่าอย่างที่รู้ๆกันก็คือแบบก่อนที่จะดัดขนตาแล้วก็เอาตัวนี้ลนก่อนแล้วก็หนีบอะไรเงี้ย ขนตามันก็จะงอนตัวต่อมาก็จะเป็นอันนี้เป็นของ Number 7 เนาะคือชอบแบบมันทนน้ำดีอันนี้สามารถลงสระว่ายน้ำได้เลยมันเป็นอายไลเนอร์แบบสีฟ้าๆสีมันสวยดีก็เลยชอบเอามาเผื่อจะได้ใช้ ตัวต่อมาเป็น tint เป็นชิ้นของ Seventeen นะคะตัวนี้ซื้อที่ร้านบูธเนาะคือมันทนมากตัวเนี้ย คือแบบ อยากจะลงน้ำแล้วแบบปากก็ยังมีสีก็เลยเอาตัวนี้มา tint ลักษณะเนี้ยราคา100 กว่าบาทได้แหละจำไม่ได้แล้วก็หมดแล้วค่ะก็ประมาณนี้อ๋อมีแปรงนะคะแปรงก็จะใส่ซองของแถม ซองที่เขาแถมมานะคะก็จะเป็นแปรง <laughs> แปรงอยู่ในนี้แล้วก็มีกาวมีที่ ขนตาปลอมยังใส่ในซองซิปล็อกอย่างนี้เลยนะคะเป็นแปรงกระจุกกระจี้แล้วก็เป็นที่ แหนบเอาไว้ติดขนตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ประมาณนี้ค่ะก็ไม่มีอะไรมากเนาะเดี๋ยวให้ดูแบบว่า เป็นการรีวิวห้องน้ำในโรงแรมแล้วกันว่า โรงแรมที่นี่ก็ดีนะ <laughs> นอกจาก bubble bath ที่จะเป็นฟองแล้วนะคะมันก็จะเป็น ให้ดู อ่ะเขาก็จะมีผ้าเช็ดตัวให้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นลิ้นชักนะคะ อ่ะ แล้วก็จะมี เหมือนกับอะไร body lotion shower cap ก็คือหมวกกันน้ำแล้วก็อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นแปรงสีฟัน อันนี้แปรงสีฟันเนาะ <laughs> อันนี้เป็นอุปกรณ์แบบ skin care ยาสระผมนะคะ ก็จะมีผ้าเช็ดมือให้ มีกระจกตรงนี้ด้วย แล้วก็มีสำลีอย่างเงี้ย แล้วตรงนี้ ก็จะเป็น ไดเป่าผม แล้วก็เราไม่ได้เอามาดีจังเลย เขามีให้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอาบน้ำส่วนตัว คือห้องน้ำแบบว่าเปียกจะได้แบบแยกกันไม่ต้องเปียกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ <laughs> จบการรีวิวเพียง โอเคค่ะ ก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย